สวัสดีครับต้อนรับสู่ GT กอล์ฟตะวันนะครับวันนี้ก็จะพาดูรถรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับก็คือ Everest Sport Special Edition คันนี้ครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับยังไงเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องครับก็กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยส่วนพี่ๆที่สนใจซื้อรถเดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้ด้านล่างและโทรมาได้เลยนะฮะเรามาดูกันก่อนในรุ่นของ Special Edition คันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 1,619,000 บาทนั่นเองนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเดี๋ยวจะพาดูกันทีละจุดไปเลยแต่เราก็ต้องมาเริ่มที่ตัวหัวใจของตัวรถกันก่อนก็คือเครื่องยนต์และเกียร์นะครับในรุ่น Special Edition ตัวนี้นะในรุ่น Sport บวกแพ็กเกจนะครับทุกอย่างเกียร์ เครื่องยนต์ นะฮะเหมือนเดิมหมดเลยจะมีเปลี่ยนออปชันในการตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะในราคาที่เพิ่มขึ้นมานะฮะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดกันแต่มาดูเครื่องยนต์ก่อนนะเหมือนในเครื่องของตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจปกตินะครับก็คือ170แรงม้าแรงบิดอยู่ที่405นิวตันเมตรนะเป็นเครื่องเทอร์โบ 2.0 ลิตรดีเซลนั่นเองนะครับพัดลมหน้าเครื่องไม่มีแล้วใช้พัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าขนาดใหญ่ระบายความร้อนได้ดีมากขึ้นนะครับไม่ต้องอาศัยเรื่องของรอบเครื่องยนต์ในการหมุนสปีดพัดลมเท่ากับเครื่องร้อนจะจัดเราจะจอดรถอยู่นิ่งๆการระบายความร้อนยังดีเหมือนเดิมการทำความเย็นในห้องโดยสารเรื่องของเครื่องปรับอากาศในรถนะครับอุณหภูมิก็ยังคงนิ่งทำงานได้ดีเหมือนเดิมนี่คือพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าที่เพิ่มเข้ามาแบตเตอรี่ยังคงให้เป็น AGM แบตเตอรี่ที่ดีที่สุดณปัจจุบันในเรื่องของการจ่ายไฟได้นิ่งและเสถียรที่สุดนะฮะแล้วก็กำลังเรื่องของการสตาร์ทให้สูงถึง 800 CCA งั้นสตาร์ทได้ทุกแบบทุกอุณหภูมิทุกสถานที่เพราะว่าเป็นแรงกำลังสตาร์ทที่สูงมากๆ 800 CCA แล้วก็ตัวแบตเองนะครับให้มันอยู่ที่ 80 แอมป์นั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือมาตรฐานที่อยู่ในรถยุโรปรถแพงๆทั้งหมดจะเป็น AGM แบตเตอรี่ก็อยู่ในรถ Everest Sport คันนี้เช่นกันนะฮะมาดูเรื่องของการออกแบบห้องเครื่องนิดหน่อยนะเรื่องของท่อความเย็นต่างๆก็จะแบ่งโซนไปนะท่อทำความเย็นก็ได้อยู่โซนนี้ไม่ปะปนในส่วนของที่เกิดความร้อนทำให้การปรับอากาศในรถหรือว่าปรับแอร์นะครับอุณหภูมิจะอยู่ต่ำที่ 15.5 องศาโดยแบรนด์ส่วนใหญ่นะที่เปิดไปหรือว่ารถคุณผู้ชมที่บ้านก็ได้นะครับไปเปิดดูมันจะอยู่ประมาณ 18 ถึง 18.5 แต่ฟอร์ดจะปรับได้ที่ 15.5 เกิดจากการออกแบบนะท่อทำความเย็นระบบแอร์ที่แยกโซนเรื่องของความร้อนความเย็นที่ชัดเจนแบบนี้นะฮะส่วนฝั่งนี้นะเป็นโซนที่กำเนิดความร้อนนะเรื่องของหม้อน้ำต่างๆนะครับเทอร์โบก็ได้อยู่ฝั่งนี้เลยนะแล้วก็ตัวหม้อเบรกก็จะเปลี่ยนไปไม่ได้เป็นหม้อลมเบรกแล้วจะเป็น electronic brake booster เป็นเบรกไฟฟ้านั่นเองนะครับจะมีเซ็นเซอร์จับแต่ละล้อนะอยู่ที่ตัวปั๊มเบรกนะครับล้อซ้ายล้อขวาก็จะจ่ายน้ำมันเบรกที่ไม่เท่ากันรวมถึงคันนี้จะมีโหมดการขับขี่ด้วยนะครับการจ่ายน้ำมันเบรกแต่ละล้อก็จะไม่เท่ากันอีกทำให้การขับขี่การเบรกต่างๆปลอดภัยมากขึ้นเหมาะกับลักษณะการขับขี่ณปัจจุบัน มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะนี่คือประสิทธิภาพที่เขาให้การออกแบบเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามานะแล้วก็คุณผู้ชมนะที่เห็นโช้คค้ำฝากระโปรงตัวนี้นะติดตั้งเพิ่มเติมไม่ได้มาจากโรงงานนะครับราคามันไม่เท่าไหร่พันนิดๆพันหน่อยๆนะก็สามารถติดตั้งได้นะตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นที่จะมาบอกว่าลดราคานี้ไม่มีฝาค้ำนะหายไปไหนเอาออกไปทำไมนะฮะซึ่งแบรนด์อื่นเจ้าตลาดจ่าย2ล้านก็ไม่มีเหมือนกันนะแต่อยากติดไม่ใช่ปัญหานะฮะใส่ไปไม่กี่พันนะตัวนี้เรื่องของโช้คอัพค้ำฝากระโปรงครับ ห้องเครื่องไปแล้วนะครับเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะในคันนี้นะครับจับคู่กับเครื่องยนต์นี่ก็บอกไปจุดที่เป็นของ Special Edition นะที่มีมาแตกต่างจากรุ่นสปอร์ตที่เป็นตัวบวกแพ็กเกจปกติก็คือตัวอักษร Everest นะฮะด้านหน้าฝากระโปรง ว่าคุณผู้ชมบอกนะครับเพื่อนๆก็บอกว่ามันเคยมีไม่ใช่เหรอตัวนี้นะในรุ่นปีปัจจุบันนะถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตปกติเนี่ยมันจะถูกตัดออกไปนะในตัวหนังสือฝากระโปรงนะครับตัว Special Edition ก็จะได้ตัวนี้แปะมาจากโรงงานนะนี่คือ1จุดนะครับที่มีความแตกต่างในเรื่องของระบบไฟต่างๆกล้อง360เหมือนกับตัวบวกแพ็กเกจปกติเลยนะครับมีกล้อง360ให้ตัวนี้นะมีกล่องเรดาร์นะครับมีกล้อง ADAS ทำงานร่วมกัน Adaptive Cruise Control ป้องกันเตือนการชนด้านหน้าตรวจจับคนเดินถนนต่างๆเซ็นเซอร์ตรวจระยะด้านหน้านะครับช่วยเบรกด้านหน้าพวกนี้มีให้หมด Blind Spot มีให้นะครับป้องกันในจุดสายตาต่างๆพวกนี้ฟังก์ชันยังอยู่ให้ครบทั้งหมดเลยนะครับเท่ากับว่าออปชันมาเต็มเพิ่มชุดแต่งอื่นๆชุดแต่งที่เห็นชัดๆเลยไม่ใช่ไอ้ตัวนี้ตัวนี้นี่คือการแต่งเพิ่มนะคุณผู้ชมตัวนี้ใช้เป็นชุดแต่งของตัว Victor นะครับใช้เป็นชุด Victor กระจังหน้านะ V2 นะครับติดตั้งเข้าไปแบบนี้ทำเป็นสีดำเงาตัดกับตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์นะเรียกว่ามีความสวยงามใช้เป็นชุด แต่งสีดำเงาตัดกับชุดสีบรอนซ์เดิมนั่นเองนะครับตัวนี้สี่เหลี่ยมที่เห็นเนี่ยจะเป็นตัวของไฟหรี่ของตัว Victor ส่วนตัวไฟของเขาเองนะในตัว Sport Special เนี่ยก็คือ Daytime Running Light C Cam ตัวนี้มีให้ไฟหน้าเปิดปิดออโต้มีให้ไฟหน้าเปิดปิดสูงต่ำอัตโนมัติมีให้เช่นกันนะครับสำหรับตัวนี้มาที่ด้านล่างตัวนี้จะเป็นชุดสเกิร์ตของทาง Victor นะครับก็ทำเป็นตัวสีบรอนซ์ตัดกับสีดำเงาแบบนี้นะครับตัวใต้กระจังก็คำว่า Victor ใส่เข้าไปไอ้กล่องสี่เหลี่ยมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือกล่องเรดาร์นะครับกล่องเรดาร์ทำงานตรงไหนนะครับจับวัตถุเลยนะจับวัตถุที่อยู่ด้านหน้าตัวรถแล้วก็กล้อง ADAS ที่อยู่ข้างบนกระจกจะทำงานคู่กันในการจับเส้นเลนต่างๆเส้นประต่างๆทางชนบทนะเรื่องของคันดินคันนาทุ่งนาต่างๆมี2ฝั่งตัวกล้องจะจับเป็นเลนถนนแบบทางชนบทได้นั่นเองนะครับนี่คือฟังก์ชันความฉลาดของเขาที่ใส่มาให้นะแล้วก็ไอตัวกล่องเรดาร์ตัวนี้นะครับช่วยเสริมในการมองเห็นวัตถุด้านหน้านะคุณผู้ชมนึกออกว่านึกตามก๊อฟแล้วกันว่าถ้าเราไปขับฝนตกหนักๆเลยนะฮะกล้องก็เหมือนตาเรามันก็มองไม่ชัดมองไม่เห็นแต่เรดาร์มันสามารถ มองทะลุสิ่งกีดขวางทัศนวิสัยไปได้ ก็ทำให้การทำงานฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control ที่เขาให้มาเนี่ยนะครับทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น ปลอดภัยมากขึ้นนะที่มีฟังก์ชันนี้อยู่นะฝนตกหนักหมอกลงจัดพี่เปิดสัก 60 นะครับแล้วปล่อยให้มันขับตั้งระยะด้านหน้าไว้มันเว้นได้ 4 ระยะนะมีวัตถุหรือรถที่มันฉุกเฉินนะจอดอยู่กระทันหันที่เรามองไม่ทันเห็นเนี่ยตัวรถมันจะเห็นก่อนนะครับมันก็ช่วยเบรกในระยะนั้นเพิ่มความปลอดภัยนั่นเองนะฮะในตัวกล่องไอตัวกล่องเรดาร์ตัวนี้นะซึ่งรถหลายๆล้านบางคันนะไม่มีนะมีให้กล่อง ADAS นะซื้อ4ล้านยังไม่มีกล่องเรดาร์เลยแต่ฟอร์ดให้มาแล้วนะนี่คือด้านหน้าแล้วก็เซ็นเซอร์4จุดที่ก็บอกนะครับเรื่องของการกะระยะนะแล้วก็มาถึงด้านข้างกันแล้วนะฮะด้านข้างตัวรถที่เห็นซุ้มล้อตัวนี้ไม่ได้มาจากโรงงานนะเป็นซุ้มล้อของตัววิกเตอร์เป็นแบบหยักนะครับขนาด4นิ้วแล้วก็ทำเป็นสีดำเงาให้เข้าเซตของเขาแต่สิ่งที่มาจากโรงงานไม่เหมือนในรุ่นตัวแพ็กเกจปกติก็คือตัวล้อของเขาล้อเดิมเป็น20นิ้วไอ้นี่ก็20นิ้วที่ต่างเลยก็คือไอ้ขีดแดงๆแบบนี้นะคุณผู้ชมอาจจะบอกทางก๊อฟนะฮะหน้าตามันคุ้นๆนะแน่นอนคุ้นเลยนะครับมันคือล้อของ Stormtrak นั่นเองนะครับเอาแม็กของ Stormtrak มาใส่แต่ยางไม่ใช่ยางโตโยนะที่มีการเปลี่ยนคันนี้ลูกค้าขอยางที่ออกเป็นแนวออฟโรดใช้แม็กเดิมเพราะลูกค้าชอบแม็กตัวนี้อยู่แล้วนะครับอยากได้แม็กแบบนี้เลยก็เปลี่ยนเป็นยางโตโย AT ใส่เข้าไปนะเพื่อให้ดอกยางมันดูเป็นออฟโรดมากขึ้นแล้วก็หน้ายางที่กว้างขึ้นกว่าตัวเดิมนะยางเดิมเนี่ยมันจะเป็นเบอร์255 55 R20 ตัวนี้เป็นโตโย AT เพิ่มหน้ายางเป็น275 55 R20 เท่ากับหน้ายางมัน กว้างมากขึ้นอีก20มิลนะก็ทำให้การยึดเกาะการเลี้ยวการทรงตัวต่างๆดีมากขึ้นนะครับส่วนความนิ่มนวลยังคงอยู่เพราะแก้มมันเท่ากันนะแล้วก็เปลี่ยนยางเป็นชนิด AT เนี่ยก็ทำให้การลุยในเรื่องของความเป็นออฟโรดนะการลุยพวกถนนดินขี้โคลนขี้เลนต่างๆก็ทำได้ดีมากกว่ายางเดิมที่เป็นยางติดตัวรถนั่นเองนะฮะแล้วก็สีสันสไตล์นะมันดูเท่มันดูบึกบึนเข้ากับชุดแต่งที่เป็นวิกเตอร์แบบนี้นะครับ ในส่วนอื่นในตัวของตัวแก้มข้างนะครับแก้มข้างก็จะเหมือนกับรุ่น sport package ปกติแต่ที่ต่างได้จากโรงงานเลยเพราะว่าลูกค้าฟอร์ดแต่งกันเยอะ wrap หน่อยครึ่งคันหน่อยครึ่งคันหน่อยก็คือตัวนี้นะครับการ wrap ของรุ่น Sport Special Edition เป็นการ wrap จากโรงงานข้อดีเลยนะที่ราคามันต่างกันเนี่ยตัว รุ่นปกติเนี่ยมันอยู่ 1,585,000 ตัวนี้มาอยู่ที่ 1,619,000 นะมันเพิ่มมาอีก30,000 34,000เพิ่มมาอีก 34,000 บาทสิ่งที่ได้นะครับก็คือลายล้อนะครับตัวอักษรด้านหน้าแล้วก็การ wrap สติ๊กเกอร์นะครับลูกค้าบางคนคุณผู้ชมบางคนก็บอกว่าน้องก๊อฟไป wrap เองมันถูกกว่าไม่ต้องเพิ่มขนาดนั้นข้อดีมันมีข้อดีมันคือการ wrap จากโรงงานการ wrap จากโรงงานสิ่งที่พี่ได้ที่คุณผู้ชมได้เนี่ยก็คือการรับประกันนั่นเองนะครับการรับประกันในเรื่องของการ wrap เนี่ยก็จะตามตัวรถเลยก็คือ5ปีหรือ 150,000 กิโลนะครับซึ่งการ wrap ของเขาเนี่ยจะเป็นตั้งแต่เสา A ยาวมาถึงสปอยเลอร์นะหลังคาด้วยนะครับยาวมาตรงนี้แล้วถึงสปอยเลอร์แต่ไม่รวมเสา C สังเกตว่าเสา C เนี่ยจะไม่ได้ wrap มาเสา A เสา B หลังคายาวถึงสปอยเลอร์ไม่รวมเสา C นี่คือการ wrap จากโรงงานที่แตกต่างจากปกติที่ไป wrap ครึ่งคันกันครึ่งคันคือหมดเลยนะครับเขาก็จะตัดตรงนี้แต่จากโรงงานเนี่ยมันจะยาวมาสปอยเลอร์ตรงนี้นะเห็นไหมมี cut off ที่ไม่เหมือนกันที่ได้คือ cut off ติดตั้งจากโรงงานได้ประกัน5ปี 150,000 โลนะครับรับประกันโดย Ford ตรงๆในเรื่องของสติ๊กเกอร์นั่นเองนะมาถึงด้านหลังกันแล้วนะครับเรื่องของไฟ signature เหมือนเดิมเลยเหมือนกับ sport package แต่คันนี้มีการแต่งนะครับในเรื่องของไฟท้ายนะครับพี่ยังได้ไฟที่เป็น signature LED เหมือนเดิม signature ของ Ford คือตรงนี้นะเป็นบ้างนะครับยาวมาเป็นชุดแบบนี้ไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับเป็น LED Signature แต่ตัวเนี้ยติดตั้งเสริมเขาเรียกว่าคาท้ายทรง Cayenne นะบวกไฟถอยไฟเบรกตัวอักษร Everest เนี่ยเปลี่ยนสีได้นะครับไฟ Cayenne ก็คือตัวนี้นะทรงของเขาส่วนในคำว่า Everest เนี่ยเวลาเบรกก็จะเป็นสีแดงนะครับเวลาถอยก็จะเป็นสีขาวส่วนขับปกติจะไม่มีไฟติดนะไม่ต้องกลัวว่าจะไปรบกวนเพื่อนร่วมทางนะครับที่เราขับอยู่แล้วเขาก็จะอวยพรถึงบิดามารดาของเราไม่ต้องกังวลไฟมันไม่ติดมันไม่แยงชาวบ้านเขานะครับนะฝาท้ายด้านหลังยังได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับเหมือนตัวแพ็กเกจเปิดที่รีโมทก็ได้แตะที่ตัวนี้ก็ได้แต่ kick sensor ไม่มีแล้วนะถูกตัดออกแต่ถ้าอยากได้นะครับบอกก็ได้นะมันสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับหลังจากเปิดไปแล้วมองไปที่ด้านหลังก็จะเจอ body หนึ่ง body ที่อยู่ในนี้ <laughs> มัดมาได้น่ากลัวมากนะจริงไม่ใช่นะอันนี้เป็นกระจังหน้ารถเดิมนะครับก็เปลี่ยนออกเป็นของวิกเตอร์ก็ใส่ตัวนี้นะครับเก็บให้เรียบร้อยนะแล้วก็เป็นรถ7ที่นั่งอเนกประสงค์นะครับนี่คือพับเบาะตอน3นะปริมาตรในการขนของนะถ้าจินตนาการก็ใส่กระเป๋าใหญ่ๆนะ20 นิ้ว24 นิ้วเนี่ยสัก2ใบ3ใบน่าจะได้อยู่นะครับเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะฮะนี่คือภายในไอ้ที่ติดตรงนี้นะครับก็เป็นพรม 6D นะเข้ารูปนะฮะตรงนี้ติดตั้งให้นะก๊อฟดูแลให้อยู่แล้วนะครับแน่นอนนะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะ Jam Protection ก็ติดตั้งนะให้กับทุกระบบที่เป็นออโต้ก็ใช้คำนี้เพราะกระจก4ข้างเนี่ยเป็น one touch ขึ้นลงออโต้เหมือนกันถ้ามีอะไรไปขวางมันนะครับมันก็มี Jam Protection safety ให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับด้านหลังมองมามีเซ็นเซอร์หลัง4จุดเซ็นเซอร์หลัง4จุดมีฟังก์ชันอะไรบ้างแน่นอนแหละเตือนการชนด้านหลังนะครับช่วยเบรกด้านหลังได้ด้วยถ้าเตือนแล้วเรายังไม่เบรกนะครับมันจะเบรกให้แต่ที่ต่างมันจะเบรกให้อยู่ก็ต่อเมื่อความเร็วไม่เกินถ้าก็จำไม่ผิดนะไม่เกิน15กิโลเมตรก็คือเราปล่อยไหลนั่นเองนะครับใส่เกียร์ถอยแล้วปล่อยไหลมาเราเหม่อเราเผลอ เราเหม่อเราเผลอนะครับแล้วมันจะชนเนี่ยมันจะช่วยเบรกให้แต่ไม่ใช่ว่ากดคันเร่งมาแล้วมันเบรกให้นะไอ้นั่นมันไม่เบรกนะครับมันใช้สำหรับเผลอจริงๆนะส่วนสเกิร์ตด้านหลังใช้วิกเตอร์นี่แหละนะท่อเป็นเลข8แบบแนวนอนนะครับแนว infinity แล้วทำสีเป็นสีดำด้านนะในตัวของตัวท่อนะครับติดตั้งไปแบบนี้นะแล้วก็ตัดด้วยสีดำเงานะมองมาโดยรวมรูปลักษณ์ด้านบนนะ wrap จากโรงงาน special ไฟท้าย Cayenne นะครับแล้วก็ตัวคาดไฟท้ายเอเวอเรสต์ก็ทำให้มีกิมมิคของตัวด้านท้ายที่ดูดีมากขึ้นนะครับดูมีอะไรมากขึ้นบวกกับตัวชุดสเกิร์ตของวิกเตอร์ที่เขาเข้าเซตแล้วแต่งหล่อแต่งสวยอยู่แล้วสำหรับเซตตัวนี้นะมองภาพมาตรงนี้นะครับแล้วก็เรื่องของ การเติมน้ำมันต่างๆนะฮะในรุ่น Special แน่นอน Ford ตอนนี้มี AdBlue แล้วนะครับซึ่งเป็นมาตรฐาน Euro 5ความจริงของ Ford เนี่ย มันรองรับยูโร 6.2 แล้วนะครับ แต่ในใบยังเป็นไฟอยู่ แต่เทคโนโลยีที่อยู่ในตัวรถเนี่ย มันเป็นยูโร 6.2 แล้วนะ รองรับในอนาคต เพราะเดี๋ยวในไทยก็ต้องปรับใช้เป็นยูโร 6 เหมือนกันนะฮะ ของ Ford เป็น 6.2 เลยนะ รองรับ B20 ทุกประเภท ตัว AdBlue เนี่ยก็เติมครั้งหนึ่งนะฮะ เต็มๆเลยก็วิ่งได้ประมาณ 11,000 15,000 โล แล้วแต่การขับขี่นะมันไม่ได้เติมลำบากขนาดนั้น ซึ่งเทคโนโลยี AdBlue เนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับคุณผู้ชม มันอยู่ในเบนซ์ใน BM ต่างๆนะ ในรถเขาเรียกรถใหญ่รถหัวลากต่างๆนะ ก็ใส่ AdBlue มานานแล้วเพราะว่ามาตรฐานเรื่องของการควบคุมไอเสีย แต่ข้อดีของมันเลยก็คือเรื่องของกลิ่นนั่นเองนะฮะมันจะเป็นเครื่องดีเซลที่ไม่มีกลิ่น เท่ากับมันไม่ได้กลิ่น มันก็ไม่รบกวนคนอื่นนะ พี่จอดรถในบ้านพี่สตาร์ทรถเล่นเครื่องเสียงฟังเพลงอยู่ในรถนะครับ รอไปส่งลูกๆตอนเช้าเนี่ยก็ไม่รบกวนนะห้องภายในบ้านไม่รบกวนนะคุณแม่บ้านต่างๆนะที่เผื่อเขาทำอาหารทานอาหารกับลูกอยู่นะครับ เรานั่งเล่นในรถก็สตาร์ทรถได้เลยนะมี AdBlue ตัวนี้กลิ่นไม่ไปรบกวนแน่นอนนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เรามาดูเรื่องของภายในกันนะ เดี๋ยวไปดูผู้โดยสารตอนหน้านะครับ หน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอต่างๆเขาเป็นยังไงครับ เบาะคู่หน้าของรุ่น Sport Special นะก็ได้เป็นคู่หน้าไฟฟ้าปรับ 8 ทิศทางนะอย่างที่เห็นเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เดินด้วยตัวด้ายสีดำนั่นเองนะฮะนะสไตล์ก็จะเป็นแบบนี้จากโรงงานนะการรับประกันก็ตามตัวรถ 5 ปี 150,000 โลนะครับภายในก็เป็นระบบ soft touch ทั้งหมด แล้วก็ ตัวสตาร์ทได้เป็น push start นะครับ หน้าจอตรงกลางเนี่ยเป็นหน้าจอ TFT จอสีเลยนะ ได้จอสีนะครับ 8 นิ้วไม่ได้เป็นกระดาษมาส่องไฟนะตรงนี้ก็เป็นจอสีเลย มันตั้งภาษาไทยได้นะ แต่คันนี้มันยังไม่ได้ PDI สมบูรณ์นะครับ มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษอยู่เห็นไหมมันจะมี Transport Mode ขึ้นมาอยู่นะครับ แล้วก็การปรับในเรื่องของโหมดการขับขี่ต่างๆนะฮะก็ปรับได้อีก 4 โหมด เรื่องของโหมดการขับขี่นะครับเนี่ยมันจะมี 4 โหมดเนี่ยก็กดอยู่นะกดมีโหมด normal นะครับโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงนะครับแล้วก็โหมดถนนลื่น สามารถกดเปลี่ยนขณะขับขี่ได้เลยนะ ไม่ต้องกังวลนะครับ ความเร็วไม่เกิน 120 กิโลเมตรกดไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกินนั้นแล้วเผลอกดไปมันก็ยังไม่เปลี่ยนให้นะ มันก็จะรอให้มันเข้าโหมดของเขานะครับ แล้วก็ที่จะเปลี่ยนเข้าโหมดให้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะ สามารถกดเปลี่ยนได้เลยนะในตรงนี้นะพวงมาลัยนะครับได้เป็น multifunction นะปรับเครื่องเสียงนะครับต่างๆนะปรับเรื่องของ adaptive cruise control นี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เว้นระยะจากรถคันหน้าได้อีก 4 ระยะนะเวลาเราตั้งนะครับ กด cruise control ขึ้นมา มันก็จะเตือนนะว่า cruise control มันไม่ทำงานเพราะว่าไม่ได้ตั้ง activate ไปนั่นเองนะครับอ่ะเอาเป็นว่าตรงนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ปรับ เรื่องของระยะห่างรถคันหน้า 4 ระยะ เปิดปิดในเรื่องของ lane keep นะครับคุมรถให้อยู่ในเลนไม่ชอบกดปิดได้ adaptive ตรงนี้นะครับ speed limit ตรงนี้ก็คือเป็น multi function พวงมาลัยเองเนี่ยปรับสูงต่ำนะครับ พวกนี้ได้อีก 4 ทิศทางนะ ดึงเข้านะครับ ดึงออกแบบนี้นะครับ ปึ๊บอ่ะสี่ทิศทางปรับได้นะ หน้าจอกลางใหญ่เบิ่มเบ้อเร่อนะฮะเป็น Sync 4A 12.4 นิ้ว ซึ่งเป็น touch screen นี่แตะ touch screen ก็คือแตะไปนะครับ อันนี้คือกล้องนะ360นะครับ มองมี bird eye view มีอะไรจำลองให้นะครับ แต่ตรงนี้โหมดมันยังไม่ครบนะ เพราะว่าตัวรถเองเนี่ยมันยังไม่ได้ไป PDI นะครับ ตัวแอร์เนี่ยเป็นแอร์ออโต้นะครับปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาเมื่อกี้ก็บอก 15.5 ใช่ไหม นี่เห็นไหมไม่ได้โม้นะ 15.5 องศานะคุณผู้ชมไปปรับรถที่บ้านดูต่ำสุดเท่าไหร่แต่ฟอร์ดได้ 15.5 จากการออกแบบดีไซน์ที่ก็บอกไปแล้วนะตอนต้นคลิปนะครับ นี่คือระบบของเขานะมี hard button ให้กดใช้ได้นะครับ เปิดปิดคอมแอร์ต่างๆนะครับ เปิดปิดระบบแอร์ไปเลย ตัวนี้ปิดเครื่องเสียงนะครับลมในรถไฟฉุกเฉินต่างๆยังคงมีให้ใช้ ตัวนี้ชาร์จมือถือเป็นแบบ wireless ฮะ มี wireless charge ให้ มี Type C Type A ให้นะครับ หัวเกียร์ปรับตัว M ได้นะ มีโหมดตัว M แล้วก็กดหัวลบตรงนี้นะครับ กดหัวลบตรงนี้ก็คือเล่นตัวหัวเกียร์ได้ เบรกได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วที่ก็บอกไป นะ ปรับโหมดขับขี่4โหมดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ traction control กดเปิดปิดได้นะ เซ็นเซอร์เตือนพวกเบรกมีเซ็นเซอร์วิ่งเข้ามาในรถดังติดๆไม่ชอบก็กดตัวนี้นะ เปิดปิดพวก parking ต่างๆได้นะครับ แล้วก็ airbag นะ airbag ได้ไป 7 ลูกนะ คันนี้ได้ airbag 7 ลูกนะครับ กระจกมองหลังเป็นตัดแสงอัตโนมัตินะแล้วก็มีตัวช่องเสียบ USB ตรงนี้นะ รองรับการติดกล้องบันทึกหน้ารถนะ ไม่ต้องไปเดินสายวุ่นวายแปะกระจกแล้วเอาสาย USB เสียบไปเลยที่ตัวแท่นกระจกมองหลังนะครับ สามารถติดตั้งกล้อง บันทึกเหตุการณ์ได้เองนั่นเองนะครับ ไฟทุกดวงในรถนะ พวกไฟส่องสว่างพวกนี้นะครับ เป็นหลอด LED ทั้งหมดนะ ได้หลอด LED นะครับนี่เปิดไฟทั้งคันเปิดซ้ายเปิดขวานะครับ แล้วก็ไอ้นี่นะคุณผู้ชมถามเยอะเลย พี่อยากปิดไอ้ไฟสีฟ้าเนี่ย มันแยงตาเหลือเกิน นะครับ บอกไปเลยนะตรงนี้ปิดไม่ได้นะฮะปิดไม่ได้พี่อยากปิดพี่หากระดาษเทปสีดงสีดำมาปิดเอาแต่ฟังก์ชันของเขาทำไมถึงต้องมีนะครับ เพื่อเป็นแสงล่อสายตาไม่ให้ไปเพ่งในเรื่องของหน้าจอกลางมากเกินไปนะครับ เป็นการลดภาระในการโฟกัส ความเมื่อยล้าของตาเราเนี่ยมันจะไม่โฟกัสที่ตรงนี้ มันจะมีแสงอื่นมาลดความเหนื่อยล้าของตัวสายตานะ แต่ก๊อฟขับก็ไม่มีปัญหานะ ในเรื่องของตัวไฟตัวนี้นะครับก็ชอบด้วยมันไม่มีปัญหานะสำหรับก๊อฟนะ แต่ถ้าพี่ไม่ชอบวิธีเดียวนะครับ เทป พันสายไฟสีดำแปะ นะนี่คือวิธีจบวิธีเดียวเลย เพราะมันไม่สามารถปิด <coughs> มันไม่สามารถปิดได้นั่นเองครับ เดี๋ยวก๊อฟจะสรุปให้นะครับ Special Edition ที่เพิ่มเงินมา 35,000นะสิ่งที่ได้มาก็คือตัวอักษรคำว่า Everest นะฮะที่อยู่บนฝากระโปรงหน้านะในตัวปกติในตัว MY 25 จะไม่มีแต่ Special Edition พี่จะได้ไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของตัวล้อนั่นเองนะครับ ลายล้อเป็น 20 นิ้ว จะเป็นล้อที่เป็นสีดำนะฮะแล้วก็มีขีดสีแดงแบบนี้นะคือล้อของตัว Wildtrak ที่เราเคยเห็นกันนั่นเองเอามาใส่ใน Special
Stormtrak
คือล้อที่อยู่ใน Stormtrak ที่เราเคยเห็นกันนั่นเองนะครับเอามาใส่ในตัว Sport Special Edition แล้วส่วนยางที่เห็นตัวนี้ยางแต่งเพิ่มนะตัวนี้ไม่เกี่ยวเท่ากับมีตัวอักษรมีล้อที่ได้ไปนะครับอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยจุดประสงค์ของ Special Edition ก็คือการ wrap สติกเกอร์นั่นเองนะครับ wrap สติกเกอร์จากโรงงานจะเป็น wrap ตั้งแต่เสา A หลังคาทั้งหมดยาวไปที่เสา B นะครับแล้วไปจบที่สปอยเลอร์ด้านหลังไม่รวมเสา C จะเห็นว่ามันมีเส้นคัดตัดอยู่มันจะไม่ลงมานะมันจะถึงตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนั่นเองนะครับในเรื่องของตัว Special Edition นะที่เพิ่มเงินมา 35,000 บาทครับ นอกนั้นฟังก์ชันออปชั่นเครื่องยนต์เทคโนโลยี บอดี้รถนะสายซิ่งนะจะเป็นตัว ground clearance นะไปถึงความสูงแตะพื้นต่างๆเหมือนสปอร์ตบวกแพ็กเกจทั้งหมดเลยนะฮะแต่ <coughs> เหมือนสปอร์ตบวกแพ็กเกจทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ จบไป Special Edition นะครับเคลียร์ชัดบอกให้ทุกจุดพี่ๆที่สนใจอยากซื้อรถนะติดต่อหากอล์ฟนะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ที่ตัวด้านล่างนะฮะโทรมาได้เลยนะครับคลิปนี้เสร็จแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับ